ขอถวายความเคารพและขอโอกาสพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกท่าน ซึ่งในที่นี้มีพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพสุวรรณเมธี ผู้ช่วยอธิการบดีเป็นต้น คณาจารย์ ทุกทุกท่าน ขออนุญาตว่า ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ แพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าโควิด สิบเก้า นี้ได้แพร่ กระจายออกไปเป็นจำนวนมาก แล้วก็ไม่เว้นแม้แต่ลูกพระลูกเณรของเรา วัดวาอารามต่างๆ ลูกพระลูกเณรก็ได้รับ คือติดเชื้อกันบ้าง เพราะฉะนั้นจึงขออนุญาตนำเรียนคณาจารย์ทั้งหลายว่า เป็นไปได้ที่พวกเราจะต้องช่วยกัน พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ก็ตัวท่านเองพระองค์เองช่วยแล้วก็มอบหมายนโยบายด้วย เพราะฉะนั้น ในวัดหงส์รัตนาราม กระผมเองพร้อมทั้ง พระเถรานุเถระ และก็ วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐมมีท่านเจ้าคุณรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานครหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพสุวรรณเมธีแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านตลอดจนถึงคณาจารย์ที่เป็นฆราวาสทุกท่านเนี่ย จะได้ร่วมด้วยช่วยกันคือตอนนี้เรา เรียกว่าตั้งศูนย์พักคอย คือจะช่วยลูกพระลูกเณรที่ติดเชื้อแล้วก็วัดอาจจะไม่สามารถจะจะให้อยู่ให้กักตัวอยู่ที่นั่นได้ก็จะมารวมไว้ที่วัดหงส์รัตนารามโดยช่วยกันระหว่างวัดหงส์รัตนารามวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษแล้วก็ส่วนราชการเพราะได้นำเรียนปรึกษากระทรวงสาธารณสุขท่านมาดูที่มาดำเนินการมาอะไรร่วมด้วยช่วยกันคือรวมความว่าอย่างนี้ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องช่วยกัน มากบ้างน้อยบ้างก็ต้องช่วยกันเพื่อฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้ คนโบราณ และพระเถรานุเถระโบราณ ท่านสอนเอาไว้โดยเอาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานี้มาเป็นตัวตั้งแล้วก็ขอให้ คณาจารย์วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษเนี่ยให้ถือเป็นบรรทัดฐานแล้วก็แนะนำแล้วก็บอกกล่าวบรรดาพระสงฆ์องค์เณรลูกศิษย์ลูกหาให้ด้วยว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดการติดเชื้อขึ้นจริงๆในวัดเรา ในคนที่เรารู้จัก สำคัญที่สุดคือต้องมีสติ คำพระโดยส่วนตัวผมได้ประพันธ์เอาไว้ขออนุญาตนำเรียนในที่นี้ว่า บอกว่า มีสติอยู่กับตัวไม่มัวหมองเป็นคันลองก้าวเดินไปในช่วงนี้ รักษาตัวไม่ประมาทกาดให้ดี ณ วันนี้ก่อนพึ่งใครให้พึ่งตน อันนี้สำคัญนะ เป็นคันลองก้าวเดินไปในช่วงนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อมีสติเป็นคันลองแล้ว แล้วการก้าวเดินไปเนี่ย จะไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน เพราะใช้สติเป็นตัวตั้ง และสตินี้เองจะก่อให้เกิดการประสานงานเชื่อมโยงอย่างถูกจุดถูกเป้าหมาย เวลามีเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็ เมื่อมีสติแล้วก็ตั้งอกตั้งใจที่จะเชื่อมไปสู่สาธารณสุข จะเชื่อมไปสู่ผู้ปกครอง จะขอความช่วยเหลือ และจุดใหญ่ใจความเมื่อรู้ว่าตัวเองเราติดเชื้อแล้ว เราก็จะแยกตัวออกจาก ชุมชนออกจากผู้เขาเรียกออกจากหมู่คณะออกจากที่ที่เราอยู่กันในแบบหลายๆคน อันเนี้ยพวกเราชาวพุทธโฆษก็ต้องหนึ่งระมัดระวังตัวเองด้วยมีสติ สองขวนขวายช่วยแนะนำให้เกิดการเชื่อมโยงแล้วได้ดูแลรักษาตัว กันอย่างทั่วถึงในหมู่พระเณรแล้วก็ช่วยเหลือญาติโยมด้วย ที่นี่ทำเป็นสองส่วน ส่วนที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระปิ่นเกล้านี้ เป็นที่รองรับพระสงฆ์สามเณร ที่ติดเชื้อ แต่ว่าสรุปว่า เบื้องต้นคือเป็นสีเขียว ให้ให้ให้เป็นสีเขียวก่อน แล้วก็จะขวนขวายในส่วนของสีเขียวไม่ให้เลยไปเป็นสีส้มสีแดงสีแดงเข้ม เอากันให้อยู่ในเฉพาะสีเขียวนี้ ในส่วนของญาติโยมนั้นได้ทำเตียงที่พักไว้ที่โรงเรียนวัดหงส์รัตนาราม ซึ่งตอนนี้นักเรียนไม่ได้เรียน ก็ไปจัดเตียงไว้ที่นู่น รวมทั้งสองจุดนี้ก็ร้อยกว่าเตียง แล้วในส่วนของพุทธโฆษได้ไปดำเนินการอีกจุดหนึ่งที่พนมสารคาม โดยได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจอนุเคราะห์เกื้อกูลจากทางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็การปกครองส่วนท้องถิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือเจือจาน จึงเห็นจึงจึงเห็นได้ว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงประทานโอวาทแล้วก็บอกกล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบว่าเมื่อบรรพชิตเนี่ยออกจากเรือนบวชไม่มีเรือน เราก็ต้องดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันทรงสรุปไว้ชัดเจนว่าการดูแลภิกษุไข้ เหมือนกับการอุปถัมภ์อุปถากดูแลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระตถาคตเองเลย นั้นหมายความว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต้องมีสติไม่ตกอกตกใจ และพยายามประสานเชื่อมโยงไปในส่วนของ ราชการหรือที่เขาจะพึงผ่อนปรนช่วยเหลือได้เนี่ย ก็จะสามารถทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคลี่คลายลงไปได้ ถามจากท่านผู้รู้ที่เป็นแพทย์พยาบาลเราเรียกกันว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย แม้ที่ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็อาจจะติดเชื้อได้บ้างแต่ไม่รุนแรงมากนักแล้วก็อาจจะแพร่เชื้อได้บ้าง ตรงนี้สำคัญตรงสติ เมื่อรู้ปุ๊บเราก็แยกตัวออกแล้วรีบตั้งสติ ประสานงานเชื่อมโยงแล้วก็กักตัวแล้วก็อาศัยทั้งพุทธโคตทั้งวัดหงส์รัตนารามแล้วญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาที่พร้อมจะร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย ได้ดูแลเรื่องอาหารหวานคาวส่วนราชการเขาจะดูแลเรื่องเวชภัณฑ์ สักระยะหนึ่งตามที่ราชการกำหนดถ้าเราดูแลแต่เนิ่นๆก็จะปลอดภัยแล้วก็หาย นั้นขอฝากไว้ว่า คณาจารย์ของพุทธโฆษทุกท่าน ยามนี้มีสองส่วน ดูแลตัวเองด้วยไม่ประมาท และช่วยเหลือเกื้อกูลดูแล ลูกพระลูกเณรแล้วญาติโยมในสังคมด้วยเท่าที่เราท่านทั้งหลายจะพึงทำได้ แม้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่สิบ ก็พระราชทาน สิ่งของแล้วก็เงินเป็นจำนวนมาก ที่มาดูแลประสบนิกรของพระองค์แล้วทำมาตั้งแต่เมื่อปีที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มระบาดใหม่ๆจนปัจจุบันนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เณร ดูแล เป็นอย่างดีตลอดมาเพราะฉะนั้นพวกเราเหล่าประสบนิกรแม้เราจะมีกำลังน้อยแต่ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือพุทธโคตบ้างที่นู่นบ้างที่นี่บ้างร่วมด้วยช่วยกัน เป็นที่คาดหวังเหลือเกินว่าเราท่านทั้งหลายจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันแล้วก็จะอยู่รอดปลอดภัยประสบความร่มเย็นเป็นสุขในอนาคตอันใกล้นี้ได้เพราะฉะนั้นก็ขอฝากบรรดาคณาจารย์ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร